โอ้ย แก้วมังกร หมากยังบุนี่ แก้วมังกร พันธุ์เหลืองอิสรเอลพะนะ พันธุ์เมืองนอก อันเจ้านายซื้อมาฝาก เพิ่นซื้อเพิ่นไปเที่ยวเขาใหญ่ เจ้านายก็เลยซื้อมาฝาก เฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นเลยว่ามันแซ่บว่าซั่นว่าเพิ่นได้ซื้อมา ฝากว่าหน่วยนี้ราคาเท่าไหร่ว่าซั่นว่าหน่วยนี้ราคาเพิ่นว่าโลหนึ่ง โลละ120หน่วยนี้ก็เลยร้อยราคาโลละ120ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าหวานหวานเจ้าของเพิ่นว่า เพิ่นเลยซื้อมาฝากหน่วยหนึ่ง ไปเที่ยวเขาใหญ่ เอาลองมาซิมเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิแซ่บคือจังเพิ่นว่าบ่ซั่นนี่ อุ้ยมันก็สิแซ่บอยู่ที่เดี๋ยวบุนี่ มึงดู พุ่นน่ะ อุ้ย มันคือหนวดปลาหมึกแถวนอกบานเนี่ย นั่นล่ะ ปลาหนวดปลาหมึกอุ้ยเป็นตาแซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีเด้อเนี่ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเอาถ้วยมาใส่กัน จานมาใส่ เนี่ยเอาจานมาใส่ จานมาใส่ เป็นตาแซ่บอยู่ โอ้ยหิวก็ได้เนาะ ลองเบิ่ง ปาดลองเบิ่งโลด บุ้ย บุ้ยดู เหลืองอิสรเอลพะนะเพิ่นว่า หมากมันสีเหลือง อู้ยเป็นตาแซ่บอยู่เด้อนะดู เหลืองหุยๆอยู่เป็นตาแซ่บให้ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง มันแซ่บบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง แซ่บคือเพิ่นว่าบ่เด้ บ่เคยกินจักเที่ย กินลองเบิ่งเนี่ยว่ามันสิเป็นจังได๋ซั่นเด้โอ๊ย โอ๊ยปาดจังได๋ก็บ่รู้จัก บุ้ย บุ้ย ดูเป็นตาแซ่บให้ เพิ่นว่ามันหวานว่าซั่นว่า ดู เพิ่นเหลืองหุยๆอยู่ อุ้ย อุ้ยแต่แซ่บอีหลีว่ะ พูดน่ะ ลองเบิ่งเนาะ เอา รสชาติ คือว่ามันหวานคือบ่หวานเหรอเนี่ย แม่มันว่าบาดเนี่ยนะ มันเจ้านายตัวเจ้าเนี่ย ว่าไงไม่รู้ อุ้ยนี่แม่เป็นแซ่บใส่บ้างดู โอ้ย บัดนั้นว่ามันหวานไหม มันกินกับว่าเท่าไหร่ได้เนี่ยมึงได้ไหม บ่หวาน วะ ตั้งที่กับโลละ120เว้ย ซื้อๆอยู่ มาจากเมืองนอกเรื่องอิสราเอลพะนะเว้ย เฮ้ยงามซื่อๆ งามซื่อๆบางดูบุญเลี้ยงปันต้องคำ กูนะ นะ เลี้ยงปันต้องคำ งามซื่อๆไม่เห็นหวานเลยมึงดู นี่เมีย กินแล้วซื่อๆอยู่นี่เมีย โอ้ยหาตัวกันเนาะ นี่เมีย เว้ย เจ้านายก็ได้เนาะ ซื้อมาก็บอกว่าหวานหวานหวาน ซื้อมาฝากกัน เว้ย ซื้อๆอยู่ ฝากตั้ม ฝากแล้วมันหวานมึงรู้เจ้านายก็ได้เนาะ เขายังไม่กินบ่ ไม่กินน้ำนี่สิเนาะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงรู้เหรอ บักม่วงบ้านเฮาก็หวานกว่า เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดบาปให้เฮ็ดงานไม่เมียฉันสิได้กินหวานๆ หาตัวคน โอ้ย แต่ว่าหวาน เหลืองอิสรเอลไปเมืองนอกพะนะ เว้ย